สีเสปทวิโภคะเรนะภิเสเกสัพพพุทธานัง คาปันโตปโมทติสุนังคันตังสุมังคลังสุปภาตังสุ ติตังสุขโนสุโหโต จะสุเยทังพระมจาริสุป ทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทังขินังปทังขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทังขินาปทังขินานิกตวานรพันตันเทปทังขิเนจยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวันตโน เอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปัตโตปโมตติสุนังกันตังสุมังคลังสุปภาตังโสโหติตังสุขโนสุโมโห โต สุเยทังพระมจาริสุปทังทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทังทินังปทังทินังมโนกรรมังปณิทิเตปทังทินาปทังทินานิกตวานรพันตันเทปทังทิเนจยันโตโพธิยา เลสักยานังนันทิวันทโน เอวังตวังวิจโยโหหิจยันสุสยมังกะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปันโตปโม ภติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทังทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทางกินังปทางกินังมโนกรรมังปณิทิเตปทางกินาปทางกินานิกตวานรพันตาเทปทางกิเนจยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวันทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโกกะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัสโสปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเทปทากินาปทากินานิกตวานรพันตาเทปทากิเนชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวันทโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังกะเลอปราชิตปัลลัง